ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราไปทำทริปที่ ตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าเรากำลังจะไป Shell Inspection บ้านที่เราจองเอาไว้ค่ะ อีกหน่อยเนี่ย เขาก็จะมาเป็น permanent apartment ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยแหละ แล้วเขาก็เพิ่งก่อสร้างเสร็จค่ะ วันนี้ก็เลยจะไปตรวจดูลักษณะภายนอกกัน เดี๋ยวเราเดินทางออกจากซูริกนะคะ ขึ้นรถบัส ต่อรถ ไฟ แล้วก็ต่อรถบัสอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าครั้งนี้จะเน้นเดินน้อยๆนะคะ แล้วก็จะดูความเชื่อมต่อของระบบสาธารณะที่นี่ค่ะทำการเดินไปขึ้นรถค่ะ เป็นเมืองที่มีป้ายรถเมล์เยอะมากนะคะ อันนี้ป้ายรถเมล์ ป้ายรถแทรม แล้วนู่นไกลๆก็เป็นป้ายรถเมล์อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน คืองงไปหมดเลยทำไมการขนส่งแบบสะดวกสบายเยอะแยะมากมายขนาดนี้ คือคันนี้หรือเปล่าที่เราต้องขึ้นเนี่ยหกสิบเจ็ด Bahnhof Wiedikon ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะอ่ะงั้นรอรอรอ ทำมาแล้วค่ะรถที่เราจะต้องขึ้นเพื่อไปรถไฟนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากก็คือเดินไม่ไหวเนอะเพราะฉะนั้นเราก็ ขึ้นรถบัสเพื่อไปสถานีรถไฟกันค่ะ ลงจากรถบัสนะคะ เราก็ทำการ ข้ามถนนไปสถานีรถไฟค่ะ ที่เนี่ยถึงแม้ว่ารถยนต์จะจอดให้คุณข้ามถนนนะ แต่ว่าคุณอย่าไปปะทะกับรถรางเด็ดขาดเพราะว่าเขาไม่จอดให้นะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง มาที่สถานีรถไฟค่ะ วันนี้ฟ้าแจ่มแดดแรงมากเลย เข้ามาที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ เราต้องไปที่แพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ อันนี้คือมีเวลาต่อรถเท่าไหร่นะ เจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ แรกๆมาอยู่อะบางทีต่อรถแค่แบบสองนาทีหรือสี่นาทีอะคือเราแบบมันจะไปทันได้ยังไงอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะมันทันนะ เพราะว่าทุกอย่างมันไหลลื่นมาก ยกเว้นว่าเราโง่ทีเราก็เดินไปผิดทาง อันนั้นก็ช่วยไม่ได้จริงๆ แต่โดยส่วนมากอะค่ะ เวลาที่เขาขึ้นในแอปพลิเคชันเรื่องเวลาต่อรถอะเขาบอกเผื่อสำหรับคนที่เดิน speed ช้ามากๆๆๆๆๆแล้วนะ ซึ่งถ้าเราเดิน speed วัยรุ่นอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะไม่ตกรถค่ะ และนี่ก็คือสถานีที่เราจะต้องรอไปนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะไปซูริกเองไปทันอยู่ไปฮอเกนนะคะ แล้วก็ตอนนี้รถ late สามนาทีค่ะ สถานีรถไฟที่นี่ก็ค่อนข้างสะอาด แล้วก็ปลอดภัยนะ เป็น Public Transportation ที่ดีมากๆเลย ระหว่างรอรถไฟขอบ่นเรื่องแหวนก่อนเผื่อจะเห็นเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ก็คือเมื่อกี้จะใส่ถุงเท้าใช่ไหม แล้วก็นึกได้ว่าลืมใส่แหวน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วจะไปใส่แหวน พี่น้องก็ถามว่าปวดฉี่ไหมฉี่ก่อน แล้วเราก็เลยไปฉี่แล้วเราก็เลยลืมกลับไปใส่แหวน แล้วประเด็นคือเมื่อกี้พี่นกตอบด้วยกันบอกว่าแหวนน่ะไม่มีใครเอาหรอกเพราะมันมีการสลักชื่อแล้วก็วันแต่งงานของเราเอาไว้ใครจะมาขโมยไป ประเด็นคือไอ้วงนั้นน่ะไม่ห่วงหรอกค่ะเพราะว่าไม่กี่หมื่นบาท อีกวงหนึ่งที่เป็นห่วงอ่ะ อันนั้นหลายแสนเลยนะก็เฮ้ยนะ นี่เลยโฉมหน้าของคนที่บอกว่าเขาไม่เอาของเราหรอก ก็ต้องไม่เอาของเราจริงๆนะ ปลอบใจน้องหน่อยสิ
น่าจะยากที่สวิตไม่ขโมยหรอก
เฮ้ยแต่มันชิ้นเล็กมากเลยนะ คืออย่างอื่นไม่เคยหาย เพราะว่าแบบโน้ตบุ๊กมือถืออะไรก็คือวางเอาไว้ในห้องเลยค่ะ แม่บ้านมาทำความสะอาดก็ไม่กลัวนะ แต่ว่าของจิวเวลรี่ชิ้นเล็กๆของเราเนี่ยสิ เป็นห่วงอ่ะ กลับไปเอาก็ไม่ทันด้วยคนใจร้าย
มีทันแล้วก็เดี๋ยวตอนไปถึง เราจะต้องเดิน จากแพลตฟอร์มรถไฟเราขึ้นที่แพลตฟอร์มสี่ลงรถไฟแพลตฟอร์มสี่ต้องข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วเดินไปที่แพลตฟอร์มสี่ขึ้นเพื่อขึ้นรถบัส นะแล้วก็ ใช้เวลาเดินแค่สามนาทีแต่มีเวลาสิบห้านาที connection น่าทัน
นะพอกดปุ๊บเขาก็จะมีชานชาลายื่นออกมาให้ค่ะแล้วเราก็จะสามารถเดินได้อย่างมั่นใจ ที่นั่งก็เยอะแยะมากมายเลย สบายสุด
แม่น้ำนาที
ก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงเมืองถัดไปที่เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองนะคะ ก็คือชื่อทานวิว แต่ว่าเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เราก็จะขยับไปอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อฮอกเกนค่ะ ระหว่างทางที่นั่งออกมานะคะ ก็จะเห็นวิวบรรยากาศบ้านเรือนประมาณนี้ จริงๆแล้วไกลๆนู่นนะคะ เป็นทะเลสาบซูริกนะ แต่ว่ารถไฟเขาก็สร้างมาดีเนาะ มีการสร้างกำแพงบังด้วยทำให้ไม่เห็นวิวเท่าไหร่ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนอาศัยอยู่ แล้วก็จะเป็นการนั่งรถไฟเลียบทะเลสาบออกไปค่ะ บ่ายสองเป๊ะเลยค่ะ รถก็จอดถึงสถานีทานวิวนะคะ ใช้เวลาเดินทางมาเมื่อกี้ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจากสถานีนี้เนี่ย เราก็จะไปสถานีฮอกเก้นนะคะ ใช้เวลาอีก ห้า นาทีค่ะ การจราจรขนส่งมวลชนที่นี่ดีมากๆเลยจริงๆ บ่ายสองโมงห้านาทีนะคะ เมื่อกี้รถเพิ่งประกาศว่าอีกสักครู่จะถึงสถานีฮอกเก้นแล้วค่ะ ตรงเวลาเป๊ะมาก สุดๆไปเลย เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงจากรถก่อนนะคะ เดินตามท่านผู้นำค่ะ เมื่อกี้ผ่านตรงที่มีสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านนะ คนมานอนเกลือกกลิ้งถอดเสื้อผ้าอาบแดดกันเต็มเลย ต้องเป็นวิวที่ดีแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี่ใช่รถเมล์ที่เราต้องขึ้นหรือเปล่า ฮะ หนึ่งสามหกไปไหนแล้วล่ะ ดูใหม่แล้วนะคะ เมื่อกี้เขาคงมากลับรถเฉยๆแหละ เพราะยังไม่ถึงเวลารถเมล์ของเรา นั่งแค่สามนาทีเท่านั้นเองก็จะไปถึงป้ายรถเมล์หน้าบ้านค่ะ
อ่า
อันนี้คันจริงแล้วใช่ไหมอ่ะ แต่เขาบอกอีกหกนาทีเลยไม่ใช่หรอ อ๋อโอเค
Schelle.
เข้ามาดูอพาร์ตเมนต์ของเรากันค่ะ เมื่อกี้คุยกับเขาแล้วเขาบอกว่ามันจะ delay delay ไปเดือน November เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <sighs> เอาค่ะ มาดูบ้านกันก่อนดีกว่า ยังไม่รู้ว่าห้องอะไรเป็นห้องอะไรนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาอธิบาย ตอนนี้ก็คือเขาไปอธิบายอีกห้องหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วก็นี่คือวิวจากห้องนะว้ายโชคดีมากเลยเก่งถูก คือตอนแรกอ่ะ เนื่องจากว่าห้องเนี้ยระเบียงเขาจะอยู่ข้างๆค่ะ เนี่ยข้างนอกเนี้ยเป็นระเบียงระเบียงห้องใช่ไหม แล้วระเบียงมันอยู่ข้างๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ระเบียงอ่ะอยู่ข้างหน้าค่ะ แต่ทีเนี้ยห้องที่มีระเบียงอยู่ด้านหน้าเนี่ย มันคือห้องถัดไปด้านนู้นค่ะ ซึ่งต้นไม้จะบัง ฉะนั้นห้องเราเนี่ยแหละเป็นห้องที่แบบว่า เห็นวิวทะเลสาบอย่างนี้แล้วจ้า ขอไปแอบดูอีกห้องนึงก่อนที่ตอนแรกเราจะเอานะคะ ก็คือเขาจะอาจจะแบบโดนวิวต้นไม้บังอะ เนี่ยถ้าเป็นห้องแบบนี้ก็คือไม่เห็นอะไรเลยต้นไม้บังแล้วก็เป็นต้นไม้ที่บุคคลอื่นด้วยค่ะ ก็เศร้าไปนะคะ แต่ว่าเขาจะได้ระเบียงอยู่ด้านหน้า แต่ไม่สามารถเห็นทะเลสาบได้ค่ะ ถ้าเทียบนะคะนี่ก็คือกระจกกำแพงบ้านนะคะ แล้วก็วิวก็จะเป็นแบบนี้เลย ได้เห็นเป็นกว้างๆดีใจมากๆเลยค่ะ
ดูสวยงามมีต้นใหญ่นะที่ฝั่งนั้น
ใช่นิดนึงนะต้นเนี้ย แต่ก็โอเคอะทำให้ภาพดูมีมิติขึ้น แล้วก็จริงๆถ้าหันไปทางด้านนู้นเนี่ยด้านนู้นมองไปทางทิศนู้นนะคะ จะมีภูเขาหิมะด้วย ซึ่งบ้านอีกหลังนึงที่เราอยากได้ที่เอาอะคือเห็นภูเขาหิมะ แต่เขาไม่เอาเราไง แล้วอันนั้นนะก็จะก็จะ move in ได้ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้อีท่าไหนอะเขาไม่เอาเราอะให้เรารอต้องนานด้วยอะเออสุดท้ายเขาก็ไปเอาคนอื่น
ต้นแต่ต้นนี้ยังมองเห็นแต่ต้นเดียว
ต้นไหนคะ
ต้นนี้
เอาเลยค่ะ พี่ไปตัดเลยค่ะ
แต่ไป
<laughs> ภูเขาหิมะอยู่ข้างหลัง
มีภูเขาอยู่นู่นนะหลัง
เอ
ไม่ว่าเห็นนะ
อ อาจจะต้องวันที่เมฆน้อยกว่านี้นิดนึงอาจจะพอซูมทะลุเข้าไปได้ ตอนแรกก็คิดว่า Shell Inspection นะคือจะได้เห็นสภาพบ้านที่ค่อนข้างเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้อะไรเลย แล้วก็งั้นพามาดูห้องนอนก่อน อันนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมพี่นก
ใช่
นะ อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ คือเราไปดูกันมาหลายบ้านจนจำไม่ได้แล้ว ส่วนที่นี่เนี่ยไม่เคยได้ขึ้นมาก่อนเลย เพราะว่าเราจองกันตั้งแต่บ้านเขายังไม่ได้สร้างเลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือหมดไปแล้ว หมดไปตั้งนานแล้ว หมดไปตั้งแต่มีนาอะไรอย่างนี้ได้แล้วมั้งกุมภามีนานะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ทำไมมันดูเล็กจัง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะ แล้วก็เหมือนเราจะมีห้องนอนอีกห้องนึง ใช่ไหมอ่ะ อีกห้องนอนนึงอยู่ไหนอ่ะ
ห้องเนี้ยแต่ว่ามันเป็นแค่มันเป็นแค่เรื่องเองปกติ
อ้าวเหรอ นี่คืออีกห้องนอนนึงเหรอ
ใช่ ใช่
แล้วห้องน้ำอ่ะแต่เรามีห้องน้ำมันนู้น
ห้องน้ำมันคือห้องนู้นนะดิ
แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรอะตรงนี้เขาจะไว้ทำอะไร ฮะเดี๋ยวเขาคงมาอธิบายเนาะ
เออเดี๋ยวเขาอธิบายเราเดี๋ยว
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำ
ใช่ไหมเป็นห้องน้ำแขกเออเพราะว่าเมื่อกี้ดู layout คือมันอยู่คู่กัน แต่ตรงนี้คืออะไรอะอันนี้คือ area อะไรเป็นแบบตู้หรือเปล่า
คืออะไรนะที่ผมเก็บของ
เออ โอ้ยบ้านแคบจังเลยอ่ะ <laughs> คือทั้งบ้านเนี่ยเล็กกว่าห้องนั่งเล่นที่บ้านที่ไทยอีกอ่ะ
สี่ตารางเมตร เท่าไหร่นะแปดสิบสี่
แปดสิบนิดนิดอืม โอเคค่ะ เราเปิดออกไปที่ระเบียงได้ไหม แต่เอาเป็นว่าเราก็ออกไปนั่งเล่นข้างนอกได้แล้วกันเนาะวิวดีอะไรอย่างนี้เนาะ
เปิดได้นะเปิด
ไหนลองเปิดดูซิ ออกมาดูที่ระเบียงกันค่ะ ออกไปขาเดียวแล้วกันนะหวัดเสียว นี่เออระเบียงกว้างค่ะ นี่ก็คือสามารถแบบนั่งแล้วก็หันวิวไปทางนู้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะเห็นเพื่อนบ้านนิดนึง อันนี้ก็คือตึกเพื่อนบ้านตึกข้างๆค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยข้างบน
อ่าใช่เขาก็จะมีแบบ shading ข้างบนให้
ไม่กัน
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรานั่งปิกนิกกันอยู่ก็จะได้วิวประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นถนนค่ะ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถเป็นพักๆนะ แต่ว่าโดยรวมก็น่าจะโอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ดูระยะหนึ่ง อันนี้คือระยะปกติที่ไม่ได้ซูมเลนส์วาย ระเบียงก็กว้างอยู่นะ รู้สึกจะเก้าตารางเมตรได้เลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะมันสี่คูณสามไม่สี่สิบสองตารางเมตรมั้ง อืม ก็อันนี้ก็คือพื้นที่ห้องครึ่งหนึ่งนะคะ ของห้องเรา ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนั่นแหละ แล้วก็ห้องครัว เอ้ย ตรงนี้เป็นห้องกินข้าว ห้องครัว อันนั้นอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็เป็นห้องนอน ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่มาอธิบาย เมื่อกี้คุณสามีถามว่าเป็นยังไงบ้างที่จะรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านใช่ไหม ก็ข้อดีหนึ่งก็คือว่าเราได้มาเห็นตั้งแต่ตึกอะยัง ยังแบบเพิ่งเทปูนลงเสาเลย แล้วก็วันนี้เขาสร้างขึ้นมาจนถึงห้องที่เราอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด พฤษภา แล้วก็จริงๆตามกำหนดเราจะ move in ได้วันที่หนึ่งตุลา แต่ว่าเขาบอกว่ามันอาจจะดีเลย์ไปเป็นหนึ่งพฤศจิกาค่ะ ก็กำลังนั่งรถกลับซูริกนะคะ เมื่อกี้ไปดูบ้านมา คือวิวสวยอย่างที่คิดแหละ แต่ว่าแอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จตามกำหนด แล้วสภาพบ้านมันก็แบบว่ายังดูไม่ค่อยดีเลยทำให้แบบไม่ว้าวอย่างที่คาดหวัง เพราะว่าคาดหวังกับบ้านหลังนี้มามาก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 นะ มันก็ยังดูแบบว่าเลอะเทอะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะค่อนข้างโอเค แต่ลึกๆในใจแอบใจหายนิดนึงว่าจะไม่ได้อยู่ซูริกซูริกแล้วนะ ก็จะต้องออกมาอยู่แบบไกลนิดนึงนั่งรถประมาณ สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าจากบ้านเนี่ยก็จะต้องเดินไปสถานีประมาณ เดินประมาณ สิบ นาทีเนาะแล้วก็นั่งรถไฟอีก สิบ นาที เพื่อเข้าไปถึงในเมืองซูริกค่ะ จริงๆ การเดินทางทั้งหมด ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ลำบากนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้คือเดิน สอง นาทีถึงป้ายรถเมล์แล้วก็นั่งรถ tram เข้าไปในเมืองซูริกก็ สิบ นาทีเหมือนกันแหละ แต่ว่า มันรู้สึกว่า hassle น้อยกว่านี้นะ <laughs> ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่อยู่ปัจจุบันมันแบบดัน location ดีมากๆนะ แต่มันก็แพงมาก แล้วก็มันเป็น furnished apartment มันก็ มันก็จะไม่รู้สึกว่า feel เป็นบ้านเท่าไหร่เนาะ ก็จากตอนนี้จนถึง November เนี่ยเราก็คงอยู่ service apartment กันไปก่อน แต่ว่าก็อาจจะแบบไปเที่ยวฝรั่งเศส อิตาลีสักพักหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้คุณสามีมีดำริว่า ถ้าแบบ ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นจริงๆเนี่ยก็กลับไทยไปช่วงหนึ่งก่อนได้ ส่วนหนึ่งอะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลื่อน move in date อะไปเป็น November อะ November December เราก็อาจจะไม่ได้กลับไทยแล้วนะ เพราะว่าก็คงวุ่นวายอยู่กับการย้ายบ้านใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นการเลื่อน <laughs> เห็น Chocolate Factory ก็เลยอาจจะเลื่อนการกลับไทยมาเป็น October หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยคิดไปด้วยอีกทีนึงแล้วกัน ระหว่างนั่งรถกลับอะก็เห็นบ้านแบบ บ้านเยอะมากนะที่แบบสมมติว่าถ้าอยู่อ่ะวิวก็โอเคอยู่นะเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ที่ได้บ้านสวยๆนะเขาไม่ย้ายออกเลย <laughs> แบบอันที่เราพอจะได้เนี่ยคือคู่แข่งก็เยอะมากนะ มันก็เลยแบบว่าไม่เหลือมาถึงเราสักทีคริชเบิร์กก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยนะ แล้วก็ไม่ไกลซูริกเท่าไหร่ด้วย ประมาณแบบซูริก เอช บี คริชเบิร์กทานวิวแล้วก็ฮอเกนเนาะ เออ แต่มันไม่มีอ่ะ เนี่ยหลาย ๆ หลังอ่ะ คือมีระเบียงที่แบบว่าเห็น lake สวยเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ไง อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ โอเค